ค่ะไปแลกกันเดียวกับการเกษตรปลอดภัยกันมั่งค่ะเทศบาลตำบลวัดวัดประดูการแถลงข่าวตลาดนัดเกษตรปลอดภัยและของดีตำบลวัดประดูโครงการเกษตรปลอดภัยใส่ใจชีวิตเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมค่ะ
ครับผม
เมื่อเย็นแรกว่านี่ที่ลานกิจกรรมหน้าศูนย์การค้าเซ็นทรัลสุราษฎร์ธานีนายวรพรคงอุดหนุนนายกเทศมนตรีตำบลวัดประดูอำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีกาเปิดแถลงข่าวแสดงสินค้าตลาดนัดเกษตรปลอดภัยและของดีตำบลวัดประดูโครงการเกษตรปลอดภัยใส่ใจชีวิตเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเพื่อเป็นเวทีในการแจ้งข้อมูลการขับเคลื่อนนโยบายตามพระราชบัญญัติส่งเสริมและรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมแห่งชาติสนับสนุนหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและส่งเสริมการเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมลดการใช้สารเคมีในดินและก็ในน้ำโดยใช้กระบวนการมีส่วนรวมเทศบาลตำบลวัดประดูก็ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากกองทุนสิ่งแวดล้อมจำนวน หนึ่งล้านสี่แสนกว่าบาทก็มีระยะเวลาดำเนินงานสองปีค่ะตั้งแต่เดือนมีนาคมปีหกหกไปจนถึงเดือนกุมภาพันธ์ปีหกแปดเลยเพื่อแก้ปัญหาการใช้สารเคมีกำจัดศัตรูพืชในการทำเกษตรกรรมปัญหาการปนเปื้อนสารเคมีในกระแสเลือดของกลุ่มเกษตรกรและปัญหาการปนเปื้อนสารเคมีในผลผลิตก็จะส่งผลกระทบต่อภาวะสุขภาพนั่นแหละ
อืมครับที่นี่ที่วัดประดูนะก็มีผลผลิตทางการเกษตรถือว่าเป็นอันดับตอนๆของจังหวัดสุราษฎร์ธานีเลยนะครับมีผลผลิตถือว่าเป็นสินค้ามีชื่อเสียงแล้วก็เป็นของดีของตำบลวัดประดูไล่ยางอะไรมั่งมาแล่เนี่ย
ค่ะ อืม
มีฟักผลไม้น้ำตาลมะพร้าวนะครับแล้วก็ยังมีการปลูกฝรั่งซ้ำรอยรายด้วยนะครับก็เป็นเป็นสินค้าที่ว่ามีคุณภาพดีเป็นที่นิยมและก็ได้รับการยอมรับว่ามีรสชาติที่อร่อยนะครับการจัดงานแถลงข่าววันนี้ก็เป็นโอกาสอันดีที่ตำบลวัดประดูก็จะได้แสดงศักยภาพในการเป็นผู้นำในการทำเกษตรปลอดภัยและก็มีความมุ่งหวังที่จะพัฒนาไปถึงการดำเนินงานที่ว่าเป็นรูปธรรมและก็มีบทบาทสำคัญในการสร้างความตระหนักถึงความปลอดภัยในการทำเกษตรเทมีความปลอดภัยทางเกษตรกรเองผู้บริโภคและก็รวมถึงสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับ
อืม